มาจ้าพี่น้อง ซั่วแคบหมูนำหล้า อยากกินแฮงอีหลีมื้อนี้นะ เบิ่งเส้นข้าวปุ้นจ้า กินคำแรกก็แซ่บแฮงเลยจ้า หล้าก็ได้ผักขา เก็บผักขามาอยู่ต้นนี่ล่ะจ้า แล้วก็ตัดใส่ในนี่นำ แซ่บแฮง มีส้มผักนำ โอ้ กินมื้อนี้จุใจอีหลี หล้าน่ะคิดอยากตั้งแต่มื้อวานแล้ว มื้อวานนี่บ่มีข้าวปุ้นจ้า ก็เลยบ่ได้ตำ มื้อนี้ซื้อข้าวปุ้นมา จัดเลย เอาคำใหญ่ๆ ค่ะพี่น้อง มันจั่งแซ่บ เอาซ้อนซดจักบาทดู มื้อนี้หล้าตำแซ่บแฮงอีหลีเด้พี่น้อง แซ่บแซ่บ เข้ากันแฮงกับส้มผัก ส้มผักคั้นเอาจ้ะ พอดีมีกะหล่ำกับต้นหอม กินผักขากับจ้ะ ปลูกไว้ก็พอได้กินอยู่เด้จ้า ผักขานี่ก็ได้ พอได้เอาแกงใส่แกงหน่อไม้ ทอดใส่ไข่จั่งซี้ล่ะจ้ะ กินคำใดก็แต่แม่นแซ่บแฮง หล้าก็เอาทั้งมือทั้งช้อนน่ะเนาะจ้ะเนาะ กินไปโลด กินผู้เดียวดอกจ้ะพี่น้อง แซ่บไผแซ่บมัน แต่ตำซั่วมื้อนี้แซ่บอีหลี มาจ้ะ สิบอกสูตร ว่าเป็นหยังคือได้น้ำหลายแท้ ขนาดตำข้าวปุ้นมันเป็นหยังคือเส้นคือบ่อมบ่ดูดน้ำ แล้วน้ำข้าวปุ้นคือสีแดงงามแท้ สูตรนะจ๊ะ เดี๋ยวกินคำนี้ก่อนสิบอกสูตร ค่ะ เราจะต้องใส่น้ำมะขามเปียกนำเด้อจ้ะ เอามะขามเปียกใส่น้ำอุ่นจ้ะ เฮ็ดแบบข้นๆ เด้ บ่แม่นแบบตรงโหลงเด้จ้ะ เฮ็ดแบบข้นๆ เลย ให้น้ำมันเป็นข้นๆ แดงๆ นั่นแหละ เวลาเราตำนี่มันสิเพิ่มสีสัน แล้วก็ได้น้ำ แล้วก็รสชาตินี่แซ่บเลยจ้ะ แซ่บจากการปกติที่เราบ่ใส่แหมจ้ะ ครับ สมอยากแฮง อยากให้พี่น้องมากินนำกันเด้ พี่น้องที่เห็นคลิปนี้ อยากให้มาเล่นนำกันละล่ะ สิตำแซ่บๆ สู่กิน กินหลายๆ คนคือสิแซ่บนะจ๊ะเนาะ ยอมรับเลยมื้อนี้แซ่บแฮง